สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ ฮับชมช่อง YouTube AJ แอนกับโจ๊กอยู่นะครับ วันนี้ก็เป๋นแหมวันนึ่งนะครับ ตี้เฮาจะเยียะกิ๋นกั๋นนะครับ แบบง่ายๆ นะครับผม สไตล์ของ AJ แอนกับโจ๊กนะครับ อาหารเฮานี่จะบ้าๆ บอๆ เหมือนจาวบ้านนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เฮาก็จะนำเสนอนะครับผม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่นะครับ ต้มกับหัวนะครับ โคห์ลราบีนะครับ โคห์ลราบีนะครับผม ของเปื้อนๆ นะครับผม หรือว่าฮ้องว่าคะน้าปมนะครับผม นี่หน้าตาก็จะเป๋นจะอี้นะครับผม มีหน่วยมนๆ แล้วก็มีจุกปุกตรงบนนี่นะครับ เป๋นยอดใบนะครับ เป๋นใบส่วนยอดของเขานะครับผม ดูไปดูมาก็เหมือนหัวไอ้โจ๊กนะครับ ต๋อนมัดจุกเนาะ นะครับผม แล้วนะครับ ส่วนประกอบในวันนี้จะมีอะหยังพ่องนะครับ ก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผม มีไข่ไก่นะครับ อันนี้สำหรับเสิร์ฟสองท่านนะครับ มีต้นหอมนะครับ อันนี้ก็ผักหวานบ้านที่เก็บไว้นะครับ อันนี้เปื้อนๆ นะครับ สามารถจะใส่อะหยังก็ได้นะครับ ใส่หื้อมีรสชาติอร่อย แล้วก็ใส่หื้อมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ แล้วก็พระเอกของเฮานะครับผม ก็คือหัวโคห์ลราบีนะครับผม แล้วตี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ หน้านี้นะครับ ตี้เฮารับชมกั๋นนี้เป๋นหน้าฝนนะครับ เป๋นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวนะครับผม อันนี้ก็คือนี่นะครับ ลูกจิ๊นดอยนะครับผม หรือว่าเห็ดถอบนะครับ หรือภาษาไทยฮ้องว่าเห็ดเผาะนะครับผม เห็ดเผาะหน้าตาเป๋นอี้ เป๋นลูกกลมๆ นะครับ ไอ้โจ๊กเอาแจ้ช่องฟรีซไว้นะครับ ก็เลยเป๋นแบบนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่โปรตีนเนื้อสัตว์ด้วยไส้กรอกนะครับ นี่ วิธีการจะเป๋นใดนะครับผม เฮาไปตวยดูก๋านทำ วิธีก๋านทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่หัวโคห์ลราบีกั๋นดีกว่าครับ แต่ก่อนตี้เฮาจะทำนะครับ เฮาจะต้องปอกหัวโคห์ลราบีนะครับผม ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดเป๋นชิ้นๆ นะครับผม นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟโคห์ลราบี เอาไปตัดก่อนนะครับ โชว์ ดังเสกดังสั่งได้เลยนะครับผม สำหรับก๋านปอกลูกโคห์ลราบีนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาเป๋นชิ้นๆ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนก้านตังบนนะครับ ส่วนยอดใบตังบนสามารถจะรับประทานได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไอ้โจ๊กขอจิมสดๆ ดูว่ารสชาติจะเป๋นยังไงนะครับ เหมือนมันแก๋ว อ่ะ มันแก๋ว เพื่อนๆ อาจจะฮู้จักมันแกวนะครับผม เหมือนมันแกวนะครับ เนี่ย กรอบ เหม็นเขียวนิดๆ นะเพื่อน อันนี้จุบไปจุบ กรอบมาก โอเค กิ๋นสดได้ ตอนนี้เฮาก็รอน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแบบนี้ เฮาก็ต้องทำน้ำซุปก่อนนะครับผม ผงซุปตี้มีอยู่ในซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เฮาก็ตักใส่ไปนะครับ ไอ้โจ๊กเลือกซองต้มยำน้ำข้นนะครับ นี่ โอ้โห มาตั้งก็เดือดพล่านเลยนะฮะ แล้วก็นะครับผมปรุงรสด้วยน้ำมันเจียวของเขาก่อนนะครับก็จะเป็น น้ำมันเจียวพริกเผานะฮะน้ำมันเจียวพริกเผาแล้วก็น้ำมันเจียวนะครับหมูนะครับนี่อันนี้เป็นน้ำมันเจียวจะได้หอมๆนะเพื่อนๆโอเคนะครับผมอันดับต่อไปนะครับใส่ไข่ไปก่อนเลยนะครับใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่เข้าไปนะครับจะได้แบบว่า แบ่งกันคนละลูกนะครับกับพี่แอนเนาะนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเขาจะพยายามที่ไข่เป็นลูกๆนะครับถ้าไข่ตักออกมาแล้วเป็นลูกก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับแต่ถ้าไข่ตักออกมาแล้วเละนะครับก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเราไปนะครับผม รอกันสักครู่นะครับเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆน้ำซุปเกาะแบบนี้นะครับวันนี้เราใช้ทั้งหมด3ซองนะครับกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ต่อไปนะครับน้ำก็เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่ลูกชิ้นดอยเข้าไปนะครับเพื่อนๆจำได้ครับลูกชิ้นดอยคืออย่าง เห็ดถอบนะครับหน้านี้หน้าเห็ดถอบต้องใส่เห็ดถอบเข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปให้มันลอยม่องก้องม่องก้องจะอี้นะครับเพื่อนๆนี่ เอาอย่างคือลอยม่องก้องครับพี่แอน พี่แอนนึกบ่ออกนะครับม่องก้องคืออะไรนะครับลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนั่นเอง น้ำเดือดโอ้โห ลูกชิ้นก็ลอยม่องก้องม่องก้องเดี๋ยวขอเอากระวักมาตักก่อนนะครับ เดี๋ยวกระวักมาตะล่อมตะล่อมก่อนนะครับโอ้โหเดี๋ยวดูไข่หน่อยสิ ไข่เป็นดวงดวงเลยนะครับ ไข่เป็นดวงดวงเลยกลิ่นหอมมากน้ำซุปกลิ่นหอมมากเลยพี่แอน
ไข่เป็นดวงดวงหมายความว่าใดพี่โจ๊ก
ไข่ไก่ไงมันเป็นดวงดวงไงดาวเป็นดวงดวงอ่ะดาวเป็นดวงดวงไข่เป็นดวงดวง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พี่แอนนี่คิดลึกนะเนี่ย นะต่อไปนะครับผมเราก็ใส่นี่เลยนะครับผมโปรตีนนะครับผมใส่โปรตีนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ทีหลังแล้วเนี่ยเราจะต้มเส้นมาม่าเป็นอันดับสุดท้ายฉะนั้นแล้วมันจะใกล้นะครับผมมันจะอืดมันจะอืดอ้าวเราก็หักไว้เลยนะครับใส่ไปหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป2นะ3ซองก็มี6ชิ้นโอ้ยเสียดายใส่ไปเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆครับก็นะครับมากินตัวไอ้โจ๊กกับพี่แอนได้เลยนะครับนี่นะครับผมใส่ไปนะครับ2ถุงแล้วนะครับผมแล้วก็ถุงที่3นะครับตบท้ายแบบนี้อุ้ยตกใจนะครับร้อน แล้วเราก็พยายามกดให้ก่อนนะครับเราจะต้มแค่ว่าเส้นคลายตัวเท่านั้นนะครับถ้าต้มนานไปเนี่ยนะครับเส้นมันจะอืดมันจะใกล้นะครับผมมันจะมันน่ากิน นี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพื่อนๆแต่ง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  นี่แหละโอ้โหเส้นได้ขนาดนี้นะครับผมก็จะเตรียมตัวแล้วนะครับเพื่อนๆเส้นได้ขนาดนี้นะครับเส้นหม้อขนาดนี้หม้อคายตัวนะครับเพื่อนเอาต่อไปนะครับใส่พระเอกของเรานะครับผมหัว Kohlrabi นะครับผมตะกี้ขอโทษนะครับต้นคลิปพูดผิดนะครับไม่ใช่คะน้าปมนะครับเขาเรียกว่ากะหล่ำปมนะครับเดี๋ยวจะแก้ให้นะครับกะหล่ำปมใส่เข้าไปนะครับผมแบบนี้โอ้โหนะครับ ใส่ไปใส่ไปจ้าใส่ไปเลยโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับผมเพื่อน เนี่ย ต้มแบบนี้ต้มแบบนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับผมนี่พี่แอนบอกว่าไปเก็บยอดตำลึงมากับยอดผักหวานนะครับของใส่ไปตัวก็จัดให้จัดให้ โอ้โหผักหวานบ้านนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้นหอมสักหน่อยนึงนะครับเพื่อความสวยงามโอ้กลิ่นหอมขนาดเลยเพื่อนๆ นี่นะครับผมกดกดกดคนคนตะล่อมตะล่อมนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนูเด็ดนะครับผมที่เรียกว่าเมนู บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่หัว Kohlrabi เดี๋ยวเขาตักใส่จานนะ เดี๋ยวเขาตักใส่ถ้วยนะครับแล้วดูว่ามันน่ากินก็นะครับเพื่อนๆแล้วเขาก็เสิร์ฟให้กับพี่แอนแล้วให้พี่แอนจิมว่ารสชาติของ Kohlrabi ทำเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชาติจะเป็นจะไดเนาะโอเคเดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนนะครับ
ว้าววันนี้มีคนทำต้มอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นต้มมาม่าใส่โคราบีนะคะ ก็คือกะหล่ำปมเขียวบ้านเฮานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าโคราบีจะรสชาติเป็นจะไดต้มใส่มาม่านะคะ มาม่านี่ก็เป็นเหมือนจะเป็นน้ำ ต้มยำนะคะ เข้มข้น แต่ว่านี่จุดเด่นของเขาคือโคห์ลราบี โคราบี นี่ ยังกรอบเลยค่ะ บ่ความเหม็นเขียวบ่มีละเจ้าชิมดูตอนที่ ปอกใหม่ๆนี่ยังมีความเหม็นเขียวอยู่น้อยนึง ความเหม็นเขียวบ่มีละ มีความกรอบแล้วก็มีความหวานนิดๆนะคะ อร่อยเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่ ใส่ บนท้องอะไร ลูกชิ้นดอย อิ่มง่ายๆเลยนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มใส่โคห์ลราบีและมาม่าดอยแล้วก็โปรตีนเยอะ มากมายแล้วก็ผักวิตามินเยอะ อร่อยมาก เพื่อนๆมี กะหล่ำปมเขียวลองเอาไปทำดูนะคะทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ